ถ้าเอาลูกบอลนะแม่
ใช่ The ball พูดก่อน
หนูได้หนูจะเอาแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่
นี่ต้องพูด the ball ก่อน
บอล
ต่อไป
บอล
The อะไร
เดี๋ยว
The big ball ลูกบอลลูกใหญ่
เดี๋ยวนี่ไง
The big ball The อะไร บังบลันบังเวลาตีลูกบอลมันดังเนี้ยมันจะดังบลังบลังบลัง
ตาม
The boat เรือ เรือมันวิ่งออกไปเห็นไหม The boat เรือ The bumper boat เรือมันบัมกันเห็นไหม The bumper boat เรือมันบัมกัน
มันกลับไม่ได้อะ
นี่รถมัน รถบัมเห็นไหมเขาเรียกรถบัมอ่ะบัมบัมบัม Six things that begin with B มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งนิว นี่อะไร บาย บอลลูน บอลลูนลูกโป่ง บอลลูกบอล ผีเสื้ออะไร ผีเสื้อ
เรือ
ผีเสื้ออะไรภาษาอังกฤษอะ บัตอะไรนะ
บัตเตอร์ไฟ
นกอะนก นก ภาษาอังกฤษนกอะไร บอย เด็กผู้ชาย
ตายผู้ชาย
ลูกบอล บอย นกก็ bird bird นกเนี่ย bird นก จักรยาน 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 bike bike จักรยาน รู้หรือเปล่า